ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีรอบ midnight นะครับสำหรับวันนี้ที่ เสร็จจากภารกิจ ต่างๆ นานานะครับ วันนี้เราก็จะมา ดื่มน้ำเก๊กฮวยค่ำๆกันนิดนึงนะ <coughs> นี่ผมมีกุ้งแช่น้ำปลานะ จากร้านขนมถ้วยลาวาบ้านคุณพลเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะว่าสไตล์ของผมเป็นแบบไหน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสักครู่ ครับเนี่ยเพื่อนๆตอนนี้เราก็มา จัด ให้ดูว่าเป็นประมาณนี้นะของผมก็จะแบบประมาณนี้นะแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะกุ้งอันนี้อันนี้มาทำกินผมก็เลยเด็ดหางออกนะแล้วก็จะมีเครื่องเคียงอยู่ข้างเราลองมาซัดกันดูนะครับนี่ ดูใสๆเลยนะครับ อู้ช่ำๆเลยดูดิ ผมชอบกินสไตล์นี้นะ อันนี้ครับ หอมเจียวเหรอ อันนี้คือวางแบบสวยงามนะ เพราะว่า อันที่ตักจริงๆคือเนี่ยอยู่ตรงนี้ ผมชอบนะกุ้งแช่น้ำปลาผมถึงทำเมนูนี้ ขึ้นมานะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆสามารถสั่งผ่าน Grab ไลน์ แมน Robinhood ได้นะครับหรือทักมาที่เบอร์ผมได้นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้า ห้า สอง ห้า สาม นะครับย้ำนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้า ห้า สอง ห้า สาม นะครับ กุ้งแช่น้ำปลานะครับนี่ ฉ่ำๆเลย อันนี้อาทิตย์ตักไว้ กรอบใช้ได้ไหม ชอบนะ พร้อมกันเลย ลองดูนะครับ ของอร่อยในร้านขนมถ้วย ลาวาบ้านคุณพล